Puky Collection สวัสดีค่ะ เพื่อนๆทุกๆคนนะคะ วันนี้จะชวนมาถักดาวน้อยอารมณ์ดีนะคะ ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์นะคะ อยากจะแบ่งปัน ซึ่งกันและกันนะคะ ช่วงโควิด เราอยู่ที่บ้านเราก็ใช้เวลาว่างนะคะ มาถักดาวน้อยอารมณ์ดีด้วยกัน แล้วแต่ว่าเราจะถักสีอะไรนะคะ แล้วก็จะมีไอเดียบอกว่าจะไปติดอะไรให้กับลูกน้อยได้บ้างนะคะ นี่ก็มาดูกันเลยนะ อันนี้จะใช้ด้ายสีฟ้า เพราะว่ามันมันเป็นเส้นใหญ่นะคะ นี่จะได้มองเห็นชัดๆ ดับแรกเลยแล้วก็ต้องพันให้เป็นวงกลม อันนี้นะคะ ง่ายๆเนี่ยนะคะ พัน ทับด้ายอีกเส้นหนึ่งนะคะ แล้วก็ใช้เข็มนะ เราก็ดูนะคะ เข็มตัวใหญ่ใช้กับด้ายเส้นใหญ่ ก็แล้วแต่นะ มันไม่มีระบุ มันเป็นฟรีสไตล์ มันเป็นงานศิลปะนะคะ ถักไปนะคะ เกี่ยวเข้ามา อันดับแรก โซ่ที่หนึ่ง โซ่ที่สองนะคะ ใช้แค่สองโซ่นะคะ แล้วเราก็เข็มเข้าไปในรูนะคะ ควักปล่อยทีละหนึ่ง แล้วก็ปล่อยทีละสอง นี่นะคะ นะคะ ลอดห่วงเข้าไป ควักด้ายออกมาหนึ่ง หนึ่งเส้น แล้วก็พร้อมกันสองเส้น ก็คือทำแบบนี้ไปเรื่อยๆให้ครบสิบห้าแถวนะคะ ก็คืออ่าเอาเข็มช้าๆเลยเข็มล้วงเข้าไปในช่องวงกลมควักด้ายเข้ามา แล้วก็ปล่อยหนึ่ง หนึ่งเส้น แล้วก็ปล่อยพร้อมกันสองเส้น นี่อันนี้ก็ได้สามแล้วนะคะ หนึ่ง สอง สาม เราทำให้ได้สิบห้านะคะ ล้วงเข้าไปข้างใน ควักด้ายออกมา ปล่อยอันแรกหนึ่งเส้นนะคะ ปล่อยอันที่สอง สองเส้นพร้อมกันเนี่ยแบบนี้เลยนะคะ นี่ง่ายๆเลย ใครทำไม่ได้ก็ทำได้ ว่างๆนะคะ อยากจะแบ่งปันนี่ ตอนนี้ก็ครบสิบห้าแถวแล้วนะคะ สิบห้าแถวเราก็จะแบ่งเป็นดาวห้าแฉกนะคะ ห้า สาม สิบห้า แต่ตอนนี้เราจะ จะทำการปิด แล้วก็ดึง ดึงด้ายที่เป็นวงกลมนะคะ ดึงเข้าไป ให้มันรูด แล้วก็จัดเรียงให้มันสวยงามนะคะ นี่มันก็จะเป็นวงกลมแบบนี้ อันนี้คือสิบห้าแถวแล้วนะ แล้วเราก็จะทำการปิดไปโดยการแทงหัวเข็มไปในแถวที่หนึ่งนะคะ แล้วก็ดึงด้ายมา แล้วก็ควักปิดไปเลยอย่างนี้เลยนะคะ ให้มันเป็นวงกลมเนี่ยนะ ลองทำดูง่ายๆ แล้วก็จัดระเบียบนะคะ ดึงเข้าไป นี่เป็นวงกลมแล้วเห็นไหมคะ ทีนี้เราก็ถักโซ่ขึ้นไปสี่นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่โซ่ นะคะ แล้วเราก็ควักโซ่ที่ที่สามนะคะ แล้วก็ดึงด้ายเข้ามาพับเข้าไป ง่ายๆเลย อันที่สองก็คือ คล้องหนึ่งห่วงนะคะ เอาด้าย ลอดเข้าไปในช่องที่สองนะคะ ปล่อยทีละสอง ปล่อยทีละสองเนี่ยนะคะ อันนี้ นี่มันก็จะเป็นแถวที่สองเนี่ยปล่อยทีละสองนะคะ แถวที่สามก็เกี่ยวด้ายพันหัวเข็มหนึ่งครั้ง สอดเข้าไปในช่อง ที่หนึ่งโซ่ช่องที่หนึ่งนะคะ แล้วก็อันนี้ปล่อยอันแรกหนึ่งช่อง ปล่อยด้ายอันที่สอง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 ช่อง แล้วก็อันที่สามรวบเข้ามา ให้มันเป็นสามแถว มันก็จะเป็น สามเหลี่ยมนะคะ นี่ดูดีๆ มันก็จะเป็นรูปสามเหลี่ยม แล้วก็จะเป็น จะเป็นรูปดาวนี่ นี่ดาวหนึ่งแฉกแล้วนะคะ แล้วก็นับ นับเข้าไปสามช่อง หนึ่ง สอง สาม แล้วก็แทงเข็มเข้าไป นี่สามช่อง ก็จะได้ดาว ได้ดาวหนึ่งแฉกแล้วนะคะ ช่องต่อไปก็ทำเหมือนกันแบบนี้ ให้มันครบ ห้าแฉกนะคะ ก็คือถักโซ่ขึ้นไปหนึ่ง หนึ่งโซ่สองโซ่ สามโซ่ สี่โซ่ เหมือนเมื่อกี้เลยนะคะ แพทเทิร์นเดียวกันเลยนะคะ แล้วก็สอดด้ายเข้าไปในโซ่ที่สาม พันเกี่ยวด้ายเข้ามา แล้วก็เกี่ยวเข้าไป ในอันแรกเลยนะคะ อันที่สองพันหัวเข็มหนึ่งครั้ง สอดเข้าไปในช่องที่สองที่สาม นะคะ อันนี้ปล่อยทีละสองดูดีๆนะคะ ตรงนี้จะเหมือนอันที่สามนะคะ แต่อันนี้ปล่อยทีละสอง นี่ได้แถวสอง อันที่สามพันหัวเข็มเหมือนเดิมค่ะ สอดในช่องโซ่ที่หนึ่ง พันหัวเข็มมาหนึ่งรอบก็จะเป็น เห็นไหมคะ มันจะมีด้ายสามอัน แล้วก็ปล่อย อันนี้ปล่อยหนึ่งได้หนึ่งเส้น อันนี้ปล่อยสอง อันนี้ปล่อยสาม เหมือนเมื่อกี้เลยนะคะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นสามเหลี่ยมละ แล้วก็เราก็ต้องนับไปสามช่อง นะคะ แล้วก็สอดเข็มเข้าไป ดึงขึ้นมาแล้วก็ดึงปิดเลยนะคะ ไม่ต้องถักอะไรขึ้นไปอีก เห็นไหมคะ อันนี้ก็จะได้ดาว สองแฉกแล้ว เห็นไหมคะทำทำซ้ำๆไปให้ถึงห้าแฉกนะคะ อือฮึอ่า ตอนนี้เราก็ได้สี่แฉกละ ต่อไปเป็นแฉกที่ห้านะคะ ถักโซ่ขึ้นไปสี่ครั้งเหมือนเดิม เหมือนเดิมเลยนะคะ สอดเข็มเข้าไปในโซ่ที่สามแล้วก็เกี่ยวพับมาเลย อันที่สองพันหนึ่งรอบ นะคะ ปล่อยทีละสอง ปล่อยทีละสอง ได้มันก็อาจจะต้องนิดนึงนะคะ นี่ อันนี้มันจะหลบไปอยู่ในมุมต้องขอโทษนะคะ เพราะว่ามันมือมันพาไปนะคะ <laughs> นี่ อันนี้ก็ปล่อยทีละหนึ่ง ทีละสอง แล้วก็ปล่อยอีก เนี่ย ก็จะเป็นสามเหลี่ยมแล้วนะคะ เห็นไหมคะ นี่ แล้วก็จะมีภาพน่ารักน่ารักนะคะ ให้ดูข้างบน นี่ก็เกี่ยวปิดเหมือนเดิม ก็เป็นดาวห้าแฉกแล้ว มันเป็นแพทเทิร์นเดียวกันเลยนะคะ แล้วแต่ว่าเราจะไปติดตรงไหนนะคะ นี่เลยก็อยากจะแบ่งปันใช้เวลาว่างให้ให้เป็นประโยชน์นะคะ อย่าไปซีเรียสกับสังคมปัจจุบันนะคะ มันมันเครียดมากก็ไม่มีอะไรดีขึ้นนะคะ มาใช้เวลาว่างนี่ถักดาวให้ลูก ให้หลานให้เด็กๆนะคะ น่ารักมากๆเลยนะ คนที่มีลูกนะคะ พ่อแม่ที่มีลูกเราก็ถักให้ลูกหลานของเรานะคะ นี่ใช้เวลาว่างชวนกันมาถักเยอะๆนะคะ อันนี้เสร็จแล้วคิดว่าหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกทุกคนนะคะ แบ่งปันซึ่งกันและกันนะคะ ทีนี้เราก็จัดการตัดออกนะคะ เพราะว่ามันเสร็จแล้วนะคะ นี่ง่ายๆเลย ลองทำดูนะคะ ขอบคุณที่ติดติดตามรับชมนะคะ บ๊ายบาย แล้วไว้เจอกันค่ะ ขอบคุณค่ะ